ต้นเป็นคนจนที่กรีดยางพาราอยู่ท้ายหมู่บ้าน ทุกวันต้องตื่นตี 2 เดินลุยความมืดไปยังสวนยางที่ชื้นแฉะ แม้เงินจะได้น้อย แต่เขาไม่เคยหยุดทำ วันหนึ่งแฟนสาวชื่อแป้ง มาบอกเลิก "ต้น เราไปกันไม่รอดหรอก ฉันอยากมีชีวิตสบายกว่านี้" เธอพูดเสียงเรียบเหมือนคนหมดใจ ต้นยืนนิ่ง เหงื่อผสมกลิ่นยางสดไหลลงข้างแก้ม "แป้ง เราพยายามกันมาตั้งนานนะ" แต่แป้งส่ายหน้า "ฉันไม่อยากลำบากแล้ว ฉันมีคนใหม่ เขาดูแลฉันได้มากกว่า" คืนนั้น ต้นนั่งมองแสงตะเกียงที่สั่นไหว เขาไม่ได้ร้องไห้ แต่หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น เขาพึมพำกับตัวเอง "ไม่เป็นไร แค่คนจากไป แต่ชีวิตยังต้องเดินต่อ" หลังจากนั้นต้นทำงานหนักขึ้นสองเท่า รับจ้างทุกอย่างตั้งแต่เกี่ยวหญ้า ขนปุ๋ย ยันตัดหญ้าตามบ้านจนมือพอง เขาไม่เคยปริปากบ่น จนวันหนึ่ง ข่าวดังไปทั่วหมู่บ้าน ราคายางดีดตัวขึ้นเป็นกิโลละ 200 บาท เจ้าของสวนโทรจ้างต้นแทบทุกวัน รายได้เขาพุ่งขึ้นแบบไม่เคยฝัน เขาซื้อรองเท้าบูทใหม่ ซ่อมบ้านไม้ผุๆ ให้แม่ได้พักสบาย และเริ่มมีเงินเก็บก้อนแรกในชีวิต เพื่อนบ้านแซว "ไอ้ต้น เอ็งจะกลายเป็นเศรษฐีสวนยางแล้วมั้ง" ต้นหัวเราะเบาๆ "ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก แต่วันนี้เหนื่อยน้อยลงเยอะ" ในขณะที่ชีวิตต้นดีขึ้นทุกวัน ชีวิตแป้งกลับดิ่งลง เธอถูกแฟนใหม่หลอกเอาเงินจนหมด แถมทิ้งให้เธอใช้หนี้ค่าเช่าห้องเพียงลำพัง งานก็ไม่มี เงินก็ร่อยหรอ เธอต้องมารับจ้างล้างจานในตลาดเพื่อเอาเงินประทังชีวิต หลายคืน แป้งนั่งร้องไห้ในห้องเช่ารกร้าง ทำไมชีวิตฉันถึงกลายเป็นแบบนี้ วันหนึ่ง แป้งตัดสินใจกลับมาหาต้น เธอเห็นเขายืนกรีดยางด้วยท่าทางมั่นใจ ใส่เสื้อผ้าใหม่สะอาด ไม่เหมือนผู้ชายที่เธอเคยดูแคลน "ต้น เราคุยกันได้ไหม" เธอเอ่ยเสียงสั่น ต้นหันมา แต่ยังทำงานต่อ "มีอะไรเหรอแป้ง" แป้งกลืนน้ำลาย "ฉันผิดไปแล้ว ฉันอยากกลับมาอยู่กับเธออีกครั้ง ฉันลำบากมาก" ต้นวางมีดกรีดแล้วมองเธอตรงๆ "แป้ง ตอนที่เธอเลือกไป ฉันก็เจ็บนะ แต่ฉันไม่เคยโกรธ เพราะมันคือสิทธิของเธอ แต่ตอนนี้ ฉันไม่ได้อยากย้อนกลับไปเจ็บแบบเดิมอีก ฉันเลือกเดินไปข้างหน้ากับอนาคตที่มั่นคงกว่าเดิม และเธอก็ต้องเริ่มชีวิตใหม่ด้วยตัวเองเหมือนกัน" แป้งก้มหน้า มือสั่น ไม่อาจพูดอะไรได้อีก ต้นหันกลับไปกรีดยางต่อ ท่ามกลางแสงอรุณที่สะท้อนหยดน้ำยางสีขาว ราวกับประกายหวัง เขาไม่ได้สะใจ เพียงรู้ว่าการพยายามไม่เคยทรยศใคร ส่วนการเลือกหนีความเหนื่อย บางครั้งก็พาคนตกลงไปในหลุมที่ตัวเองขุด และสุดท้าย คนจนที่เคยถูกทิ้งเพราะไร้ค่า กลับกลายเป็นคนที่ก้าวขึ้นมายืนอย่างสง่างาม ส่วนคนที่เคยเดินจากไป ต้องยืนมองจากไกลๆ ในวันที่สายเกินจะกลับมาแล้วจริงๆ